มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2439 เดิมชื่อโรงเรียนราชวิทยาลัยที่จวน หรือบ้านของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในช่วงต้นรัชกาล ต่อมาในปีพุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงลงพระปรมาภิไธย ยกฐานะเป็นสถาบันราชภัฏ พร้อมกับพระราชทานตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ ให้เป็นตราประจำสถาบันราชภัฏ เพื่อให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น กระทั่งปีพุทธศักราช 2547 สถาบันราชภัฏได้รับการยกฐานะขึ้นเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏ สถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นับแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จัดการศึกษาระดับปริญญาตรีทั้งหมด 5 คณะ ได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และวิทยาลัยการดนตรี นอกจากนี้ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด ร้านค้า สระว่ายน้ำ ที่จอดรถสำหรับนักศึกษา และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนการเดินทางมายังมหาวิทยาลัยนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเดินทางมาด้วยขนส่งสาธารณะ รถไฟใต้ดิน สายเฉลิมรัชมงคล MRT Blue Line และรถบัสค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มีคณะและสาขาให้เลือกเรียนมากมาย แถมการเดินทางมายังมหาวิทยาลัยนั้นก็สะดวกมากๆเลยค่ะ หวังว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จะเป็นตัวเลือกดีๆ ในการตัดสินใจสำหรับน้องๆมัธยมในการศึกษาต่อนะคะ